สอง ขึ้นมาบาทสอง สุขที่มันเสมอมันก็ไม่สุขอยู่รวมเสมอดำดังกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบพ่อใหญ่ซีดเบ็ดตะเบ็ด มื้อนี้พ่อใหญ่ซีดเบ็ดตะเบ็ดพาพี่น้องมาซิดปลาเข็ง ตกปลาแล้วพี่น้อง ตกปลาเข็งข้างคลองข้างทาง ทางถนนเศรษฐกิจมันจะมีคลองจังซี่ล่ะ พ่อใหญ่เลยสิพามาตกปลา มาซิดเบ็ดปลาเข็งเหยื่อปลา ตกชิงหลิว <coughs> มาเบิ่งการอ่อยเหยื่อ การอ่อยเหยื่อนี่ เราจะใส่ห้ำอ่อน ห้ำละเอียด ในการอ่อย เพราะว่าห้ำอ่อนห้ำละเอียดนี่ ปลาแนวอื่นจะมาตอม ปลาสลิด ปลาหมู่นี่แหละ มาตอมเอิ้นหมู่มา ปลาก็จะเข้าฝูงนะ นี่คือการอ่อยเหยื่อใส่ห้ำอ่อน นี่ห้ำอ่อนเขาเตรียมมา ปลาก็จะมารวมฝูงอยู่หั่น แล้วก็เขาก็ เหยื่อที่เขาจะมาลงใส่เป็นเหยื่ออ่อยลงคือกันเนี่ย เป็นอาหารปลากินพืชกับรำผสมกันปั้นนิ่มๆ ตั้งทุ่นก่อนพี่น้อง เอ้ย ปลากะรวมฝูงแล้วล่ะ รวมฝูงกันบอดแบดบอดแบดแหละ เสียเวลาตอนตั้งทุ่นนี่ล่ะ โอ้ย ปลาม่อน ปลาเข้าฝูง อ๋อ คือสิตื้นคักแท้วะ ตึง ตื้น ตื้น น้ำตื้น เอ้ย โอ้ย โอ้ย อุปสรรคหลายแท้วะ โอ้ย เอ้ย เออ เห็นแล้วบาด โอ้ย เหี่ย เออ เบ็ด อ้าว โอ้ หลุดว่ะ ปลาสลิดจะเป็นหลาย เอ้ย บ่ย่านฮอดคน พุ้นน่ะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ <coughs> เดี๋ยวมื้อหลังสิมาตกปลาสลิดม่วนนี่แหละ ปลาสลิดหลายแฮง ถอน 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 โอ้ย คุณถอนบ่ทัน ถอน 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 โอ้ คุณถอนบ่ติด จม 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 มา ไอ้ยา มีมาเรื่อยๆ อีกตัวเนี่ย ตัวนี้ก็สวยอยู่ ปลาเข็ง ถอน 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 ถอนอีกหลี ถอนกับบ่ติด เอาแล้ว โอ้ จมงามเลยตัวนี้ จมแม่ ถอนเลยนั่น ถอนไปถอนมาอยู่หั่นละ จม จม ลาก ลาก เอ๊ะ หยุ่มยางยางอยู่วะ ถอนบ่ค่อยติดวะ เอ้ย ติดอยู่ตัวนี้ อีหยังล่ะวะ ติดจังสิมาติดฮอดพี้ เอ้ย ขาดเลยวะ หยุด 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 เอ้ย เอ้ย จมจังเอาตัวนี้ ถอนนี่บ่ค่อยถืก จมนี่บ่เหลือ แสดงอาการอยู่ เอ้า แสดงไปไส เอ้า มอบแมบ มอบแมบไปหั่นละ แสดงอาการโดนเว้ย <coughs> โอ้ย การถอนเนี่ยบ่ติดจักเทื่อ โอ้